Don't lose. Don't lose your way.
เพจแปลนี่เลยทุกคนก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผมเองก็จะทิ้งช่องทางการเข้าไปดูในเพจให้เลยนะครับถ้าใครอยากจะไปดูก่อนใครก็สามารถเข้าไปทางที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ได้เลย โอเคถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถโอน wallet มาทางเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมจะเอามันไปเป็นค่ามาม่ากับค่าไฟค่าเน็ตด้วยนะครับโอเคก็ผมเองก็ต้องขออภัยในเรื่องล่าช้าในการลงคลิปนะครับก็เพราะว่าเออผมอยู่สายวิทย์นะครับก็ในการเรียนก็เลยล่าช้านิดหน่อยในการทำคลิป อ่าผมเองก็คงจะเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้นั่นแหละขออภัยด้วยนะครับที่ลงช้า
ฮะ นี่ระยะเลี่ยนสีจริงๆใช่หรือเปล่าเนี่ย หรือระยะจินตันที่เคยมาเจอก่อนหน้านี้ ยังไม่มีหลิงซีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้ยแก แกแกล้งเป็นระยะเลี่ยนสีแล้วมาหลอกฉันให้โมโหสินะ เฮ้ย มัดดาวตกราชสีห์จ้า คราวนี้แกตายแน่นอนเจ้านี่หน่อย เอ้ย หลบไม่พ้นแน่นอน มีแค่ต้องปะทะเท่านั้น เฮ้ยเออบานะเกิดอะไรขึ้นกัน หลิงซี่ของฉันเหมือนกำลังโดนมันดูดเข้าไป เอ้ยเออเออเออนี่นี่มันคืออะไรกัน หลิงซีในร่างกายของมันมากมายขนาดนี้เลยงั้นเหรออย่างกับมหาสมุทรเลย ชืบ เฮือ เฮือ เฮ้ทำไมมันปลิวติดกำแพงเลยล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่มันเดี้ยงแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ฮะ ไม่สิ เฮ้ ฉันจะชนะระดับจู้จี้สูงสุดได้ยังไงกัน ต้องมีปัญหาตรงไหนสักแห่งแน่นอน ถ้าเป็นอย่างที่รุ่นพี่มิ่งหุยบอกจริงๆแล้วก็ว่าเรามีหลิงซีในร่างกายมากเกินไป ถ้าสามารถกลั่นปราณได้ถึงหนึ่งหมื่นขั้นที่ไหนว่าจริงๆ หลิงซีในร่างกายก็น่าจะกักเก็บแทบจะเรียกได้เลยละว่าใช้ไม่หมดเลยละ เออ หรือไม่ก็เลือดในร่างกายของเขาน่าจะอยู่ในระยะพร้อมสู้ตลอดเวลา สมมุติว่าก่อนหน้านี้น่าจะกินยาอะไรบางอย่างเข้าไป อาจจะส่งผลต่อหัวใจก็เป็นได้มั้ง เออ น่าจะใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่แน่นอน มันต้องแบบนั้นสิ เราก็แค่โคตรจะโชคดีก็เท่านั้น แต่ว่าถ้าฉันปล่อยไอ้นี่ไว้ตรงนี้แล้วก็ แล้วเพื่อนแก๊งของมันมาเห็นเข้าคงเป็นเรื่องแน่นอน รีบเอาศพของมันไปซ่อนแล้วค่อยปรึกษาครูซุนดีกว่า อาคารเรียน ครูครูครูซุน ฮะ ต้องเป็นตะบะระดับไหนกันถึงจะสร้างความเสียหายขนาดนี้ได้นะ เอานี่ ว่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครูครูครูซุน ผมกับซูหลีปะทะกัน แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะโหดเหี้ยม คิดจะเล่นผมถึงตาย กว่าจะรู้ผมเองก็โดนซัดปลิวมาติดกำแพงขนาดนี้แล้วนะ ฮะ จู้จี้ระดับสาม โดนระยะเลี่ยนสีตบปลิวติดกำแพงเลยงั้นเหรอ สองคนนี้พลังห่างกันตั้งสี่ชั้นไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ครูซุน ซูหลียังอยู่ในระยะเลี่ยนสี มันจะเอาชนะโจเทาได้ไงกัน มันต้องแอบใช้อาวุธช่วยแน่นอน ครูซุนต้องช่วยสั่งสอนมันนะครับ เฮ้อ ฉันสอนพวกเธอมาสามปี คิดว่าฉันไม่รู้จักพวกเธอดีหรือไง มีแต่พวกเธอนั่นแหละที่คิดวิธีชั่วแบบนั้นได้นะ พาโจเทาไปเขตปลอดภัยก่อน เรื่องนี้คุณจะตรวจสอบให้แน่ชัด ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ อ่าๆไม่มีอะไรหรอกก็แค่นักเรียนปะทะกันเอง นี่ครูซุนโรงเรียนเพิ่งจะยกระดับเป็นภารกิจระดับ เอ แล้วนะ นักลอบสังหารในครั้งนี้ ระดับต่ำสุดคือจู้จี้ชั้นที่เก้าแถมยังมีอาวุธครบมืออีกด้วย คุณเองก็ต้องระวังให้มากนะ ฮะ ภารกิจระดับ เอ งั้นเหรอ สองปีมานี้น้อยมากเลยนะที่จะมีภารกิจระดับ เอ โผล่มาสักทีนะ ครั้งนี้ยอนมุงกันเดอร์คงเตรียมพร้อมมาดีจริงๆ ห้องตรวจสอบความปลอดภัย โจเทาคนนี้ดีแต่หาเรื่องคนอื่น ถึงยังไงก็เป็นได้แค่อันดับสองของโรงเรียน ไม่รักษาภาพพจน์เอาซะเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ออะไรกัน ซูหลี่ใช้หลิงซีทำให้โจเทาที่อยู่ในระยะจู้จี้ชั้นสามปลิวไปได้งั้นเหรอ ฮะ หรือว่าจะเป็นการท้าทายข้ามขั้นงั้นเหรอ การท้าทายข้ามขั้นหมายถึงการระเบิดของหลิงซีอย่างกระทันหัน ซึ่งทำให้ลมปราณถึงจุดแปรผัน เมื่ออยู่ในโมเมนตัมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จึงจะทำให้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระยะสูงกว่าได้ทันที แต่เหตุการณ์นี้หรือประเภทนี้นั้นเกิดขึ้นน้อยมากเลย ระดับชั้นของตบะจากต่ำไปสูง เหลียนซี จู้จี้ จินตาน หยวนอิง ห่าวเสิน ฝานซู ซูฉี ซูฉี เฮ่อถี ต้าเฉิง ตู้เจี้ยน เฮ้อ เจ้าเด็กซูหลี่คนนี้มีพรสวรรค์ไม่จำกัด ต้องหาทางให้เขาเข้าไปเรียนในโรงเรียนมหาวิทยาลัยจอมยุทธให้ได้แน่นอน หาชืบหาชืบคืบคลานมาแล้ว นี่ไง ขอตุยตูหน่อยละกัน เฮ้ ทุ่ม เฮ้อ ว่าจะเข้ามาหาข้อมูลเฉยๆสักหน่อย ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอกระดูกก้อนเนื้อซะได้นะ เฮ้ยอนมุงกันเดอร์ แกปลอมตัวเป็นนักเรียนเข้ามางั้นเหรอ เฮ้อ โดนจับได้แล้วงั้นเหรอนี่ แบบนี้คงปล่อยไว้ไม่ได้แล้วละ เฮ้ยชึบ พุบพับพุบพับพิบพับพุบพับพะ เฮ้ย ไอ้แก เป็นเต่าหรือไงกัน เอาแต่หดหัวอยู่ได้นะ เฮ้ยชึบ บัวเฮือตูม <coughs> เฮ้ย ไอ้โลนซ่านี่มันแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะ ปะทะตรงๆคงสู้ไม่ไหวแน่นอน <coughs> ฮะ เฮ้อ ไอ้ขวาล้านเอ้ย ฉันจะคิดบัญชีแกใหม่อีกแน่นอน แต่ครั้งนี้กูหนีก่อน กูคามุยแล้ว ต้องรีบรายงานเรื่องที่ยอนมุงกันเดอร์แฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนขึ้นไป
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
You don't want to see me rage.
ジョジョの奇妙な冒険。